After Party จบลงไปแล้ว ไม่เหลือแขกผู้มีเกียรติท่านใดอยู่ที่นี่อีกแล้ว มารุตทอดตาไปไกล ทอดไปยังวิวทิวทัศน์เบื้องหน้า ทอดมองวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนของเมืองฟ้ามอนจากชั้น 61 ของโรงแรมที่ญาติผู้พี่เลือกใช้เป็นสถานที่จัดพิธีมงคลสมรส คู่บ่าวสาวถูกส่งตัวเข้าห้องสวีทที่ใช้ต่างห้องหอเกือบชั่วโมงแล้ว พร้อมกับมารุตรู้สึกคล้ายมีมีดกำลังกรีดเฉือนหัวใจของตัวเองออกเป็นริ้วๆ มารุตไม่เชื่อในรักแรกพบ แต่ดวงหน้างามกลับยังคงติดตรึงอยู่ในความรู้สึก กิรการ เจ้าสาวของอัศนีช่างตราตรึงนัก ตราตรึงยิ่งกว่าแสงเหนือที่ปรากฏอยู่บนฟากฟ้าเสียอีก เพียงแรกสบตา ก็สามารถพันธนาการบุรุษผู้ไม่เชื่อในรักแรกพบให้ติดอยู่ในบ่วงเสน่หา ร่วงลงไปในเพลิงริษยาญาติผู้พี่ที่ได้ครอบครองดวงเนตรงาม ขอน้ำเปล่าให้ฉันสักขวดได้ไหมคะ ได้ครับคุณผู้หญิงรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ ค่ะ ขอบคุณ แล้วขอฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ ได้ครับ มารุตเบนสายตาจากวิวทิวทัศน์เบื้องหน้าไปยังที่มาของบทสนทนา ใกล้ตี 3แล้วแต่ทำไมเจ้าสาวยังอยู่ในชุดแต่งงาน แต่นั่นก็ไม่น่าฉงนเท่ากับ ทำไมกิรการมาอยู่ตรงนี้ คุณหนูครีควรจะอยู่บนเตียงกับอัศนีเพื่อผ่านพิธีกรรมสุดท้าย Episode 00 Prologue เจ้าสาวของอัศนี นิยายเรื่องพราวพระพาย นักเขียนสินมหัต อิทธิพัทธ์ สำนักพิมพ์ SinmahutBook eBook จัดจำหน่ายทาง mebmarket ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สุขนิยม สินมหัต อิทธิพัทธ์